เรื่องย่อหวานรักต้องห้าม EP หนึ่ง เริ่มต้นของความรักที่ซับซ้อน แนะนำตัวละครหลัก ผกามาลิน ลินเศร้าแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จอายุ สามสิบห้า ปี ชอบความอิสระไม่ผูกมัดกับใคร รังสรรค์ สันเศร้าเจ้าของห้างเอสพลาซ่ามีภรรยาแล้ว แต่แอบมีความสัมพันธ์กับลิน เครือมาศ มาดามเคสเศร้าภรรยาของสันเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและฉลาด เรื่องราวที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ลับ ลินและสันมีความสัมพันธ์ลับๆกันมา โดยตลอดสันพยายามเกลี้ยกล่อมลินให้เป็นภรรยาอีกคน แต่มาดามเคทไม่ยอม แผนการของสัน สันวางแผนจะแนะนำลินให้มาดามเคทรู้จักเพื่อให้เรื่องราวเป็นไปอย่างเปิดเผย แต่มาดามเคทกลับให้จีน่าติดต่อลินมาคุยงานแทน ความเข้าใจผิดของลิน ลินตกใจมากเมื่อรู้ว่ามาดามเคทติดต่อมาเธอคิดว่ามาดามเคทรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเธอและสันแล้ว จุดน่าสนใจ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ความสัมพันธ์ระหว่างลินสันและมาดามเคทเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความลับ ตัวละครที่มีมิติ แต่ละตัวละครมีบุคลิกที่แตกต่างกันลินเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ และอิสระสันเป็นชายหนุ่มเจ้าเล่ห์ส่วนมาดามเคทเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและแข็งแกร่ง ความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้น จากเหตุการณ์ในตอนแรกทำให้เห็นว่าความขัดแย้งกำลังจะเกิดขึ้น และเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรต่อไป สรุป ตอนแรกของละครหวานรักต้องห้ามได้ปูพื้นเรื่องราวของความรักที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยอุปสรรคของตัวละครหลักทั้งสามคนความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนอยู่ และการเผชิญหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นทำให้ผู้ชมอยากติดตามชมตอนต่อไปว่า เรื่องราวจะดำเนินไปในทิศทางใด หวานรักต้องห้าม EP หนึ่ง เปิดศึกความรักสามเศร้า จุดเด่นของตอนแรก เลิฟซีนเดือด ตอนแรกเปิดตัวมาแบบจัดเต็มด้วยฉากเลิฟซีนระหว่างรังสรรค์และมาดามเคทที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ยังคงร้อนแรงแม้จะแต่งงานกันมานาน ความสัมพันธ์ซับซ้อน ความสัมพันธ์ของรังสรรค์กับมาดามเคทและผกามาลินถูกเปิดเผยให้เห็นอย่างชัดเจน ตั้งแต่ตอนแรกทำให้ผู้ชมได้เห็นถึงความซับซ้อนของตัวละครแต่ละคน การแสดงที่น่าสนใจ ทั้งดอมาชาและแมทต่างก็แสดงได้อย่างถึงอารมณ์ โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนที่ดูเป็นธรรมชาติและน่าเชื่อถือ สิ่งที่น่าจับตามอง ความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้น จากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และความต้องการของรังสรรค์ที่จะมีภรรยาอีกคนทำให้เห็นว่าความขัดแย้งกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ปฏิกิริยาของมาดามเคท เมื่อมาดามเคทรู้ว่ารังสรรค์ต้องการมีภรรยาอีกคนเธอจะทำอย่างไรเพื่อปกป้องสถานะของตัวเอง ความสัมพันธ์ของลินและสัน ความสัมพันธ์ของลิน และสันจะดำเนินต่อไปได้อย่างไรท่ามกลางอุปสรรคมากมาย สรุป ตอนแรกของละครหวานรักต้องห้ามได้เปิดฉากความรักที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยอารมณ์ของตัวละครหลักทั้งสามคน การแสดงที่น่าประทับใจ และฉากเลิฟซีนที่เข้มข้นทำให้ผู้ชมติดตามเรื่องราวต่อไปได้อย่างไม่น่าเบื่อ เรื่องย่อหวานรักต้องห้าม อี พี สอง มาดามเคทจับได้ว่าผกามาลินคือเมียน้อย ผกามาลิน แมท ภีรนีย์ มาหามาดามเคท มาช่า ที่บ้านการเจรจาธุรกิจผ่านไปด้วยดีทั้งคู่คุยกันถูกคอเคทถึงกับยอมเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังทำให้ลินรู้ว่าเคทไม่ได้อนุญาตให้สัน ดอม ไปมีเมียอื่นตามที่เขากล่าวอ้างมาตลอดลินโกรธมากออกปากตัดสัมพันธ์กับสันทันที แต่สุดท้ายเคทก็รู้ว่าผกามาลินคือเมียน้อยของสัน หวานรักต้องห้าม อี พี สาม ศึกชิงรักหักสวาทดูเดือด จุดเด่นของตอนนี้ ฉากดราม่าเข้มข้น ฉากการเจรจาของลินและเคทเป็นไฮไลท์ของตอนนี้บทพูดที่ยาว และอารมณ์ที่รุนแรงทำให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงความรู้สึกของตัวละครทั้งสองอย่างลึกซึ้ง การแสดงที่ยอดเยี่ยม ทั้งแมทและมาช่าแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะฉากที่ทั้งคู่ต้องประชันหน้ากันทำให้เห็นถึงความสามารถทางการแสดงของทั้งคู่ การพัฒนาตัวละคร ลินแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเคทส่วนเคทก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและอำนาจ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น การเผชิญหน้ากันอีกครั้ง ลินตัดสินใจไปเจรจากับเคทเพื่อยุติปัญหา แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับการแก้แค้นของเคท การประชันอารมณ์ ทั้งลินและเคทต่างก็ใช้คำพูดที่คมคายเพื่อต่อสู้กัน ความพ่ายแพ้ของลิน ลินยอมรับความผิด และขอโทษเคทแต่ก็ยังคงถูกเคทต่อว่าอย่างรุนแรง ผลกระทบที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ของลินและเคท ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งตึงเครียดมากขึ้น และดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออกที่ดี อนาคตของลิน ลินต้องเผชิญกับผลกระทบจากการกระทำของตัวเอง และอาจจะต้องสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่น่าติดตาม เคทจะทำอะไรกับลินต่อไป สันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ ลินจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้หรือไม่ สรุป ตอนที่สามนี้เป็นการเปิดศึกชิงรักหักสวาทที่ดูเดือดระหว่างลิน และเคทการแสดงที่ยอดเยี่ยม และบทพูดที่คมคายทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้น และลุ้นไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หวานรักต้องห้าม อี พี สาม เกมแค้นขยายวงกว้าง เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น การแก้แค้นของเคท เมื่อเคทรู้ว่าลินเป็นเมียน้อยของสันเธอ จึงตัดสินใจแก้แค้นด้วยการแจ้งความว่าบริษัทของลินขายของละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้ลิน และทีมงานต้องเดือดร้อน คทาเข้ามาพัวพัน คทาที่กำลังดูไลฟ์ขายของของลิน ก็ถูกดึงเข้ามาพัวพันกับเรื่องราวนี้ด้วย ความขัดแย้งของสันและเคท สันรู้ว่าเคทเป็นคนทำร้ายลิน จึงเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นระหว่างเขากับเคท ความพยายามของลิน ลินตัดสินใจไปขอโทษเคทเพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมด จุดน่าสนใจ การขยายวงของความขัดแย้ง จากเรื่องความรักกลายเป็นเรื่องธุรกิจทำให้เรื่องราวซับซ้อนมากขึ้น ตัวละครใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง องเดรเข้ามาปลอบใจเคททำให้เกิดความสัมพันธ์ใหม่ขึ้น การตัดสินใจของลิน ลินจะสามารถขอโทษเคทและยุติเรื่องราวได้หรือไม่ ผลกระทบที่เกิดขึ้น ชื่อเสียงของลิน ชื่อเสียงของลินถูกทำลาย และธุรกิจของเธออาจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ความสัมพันธ์ของสันและเคท ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งย่ำแย่ลงไปอีก ความสัมพันธ์ของลินและคทา คทาเข้ามาพัวพันกับเรื่องราวของลินทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีความซับซ้อนมากขึ้น สิ่งที่น่าติดตาม เคทจะยอมให้อภัยลินหรือไม่ สันจะเลือกข้างใครระหว่างลินกับเคท องเดรจะมีบทบาทอย่างไรในเรื่องราวนี้ สรุป ตอนที่สามนี้เป็นการขยายวงของความขัดแย้งทำให้เรื่องราวยิ่งน่าติดตามมากขึ้นการกระทำของเคทส่งผลกระทบต่อชีวิตของหลายคน และผู้ชมต้องลุ้นว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร เรื่องย่อหวานรักต้องห้าม EP สี่ เกมแค้นขยายวงกว้างขึ้น เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น การเผชิญหน้าครั้งใหม่ ลินพยายามไปเจรจากับเคทอีกครั้ง แต่กลับถูกเคทท้าทายให้สู้ การวางแผนของลิน ลินเริ่มมองหาช่องทางที่จะเอาชนะเคทโดยการใช้คทาเป็นเครื่องมือ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของคทา เราได้รู้ว่าคทาเป็นลูกชายของเคทและสัน และเขากำลังต่อสู้เพื่อชุมชนของเขา จุดน่าสนใจ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างตัวละคร ความสัมพันธ์ระหว่างลินเคทคทา และสันยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ การต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ ลินและเคทต่างก็ต้องการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง บทบาทของคทา คทาจะเลือกข้างใครระหว่างแม่กับลิน ผลกระทบที่เกิดขึ้น ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น ความขัดแย้งระหว่างลิน และเคททวีความรุนแรงมากขึ้น ผลกระทบต่อชุมชน การต่อสู้ของคทาส่งผลกระทบต่อชุมชนของเขา อนาคตของลินและธุรกิจของเธอ อนาคตของลินและธุรกิจของเธอมีความไม่แน่นอน สิ่งที่น่าติดตาม ลินจะใช้คทาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นเคทได้สำเร็จหรือไม่ คทาจะเลือกข้างใครระหว่างแม่กับลิน ความสัมพันธ์ระหว่างลินและคทาจะเป็นอย่างไรต่อไป สรุป ตอนที่สี่นี้เป็นการขยายวงของความขัดแย้ง และความซับซ้อนของเรื่องราวมากยิ่งขึ้นการกระทำของแต่ละตัวละครส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง และชุมชนการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และผลประโยชน์ส่วนรวมกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น ฟังต่อ EP ห้า นะคะ สวัสดีค่ะ